สวัสดีค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมศูนย์ดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยระยะพักฟื้นค่ะ ซึ่งภายในบ้านนะคะ เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 5 ห้องค่ะ ห้องรวมของเรานะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องรวมข้างล่างนะคะ จะมีทั้งหมด 6 เตียงค่ะ ซึ่งโซนนี้นะคะ เราจะไว้รองรับผู้ป่วยชายค่ะ และที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องรวมชั้นบนค่ะ และห้องพิเศษเตียงคู่นะคะ ลักษณะภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ผู้ป่วยที่เข้าพักอาศัยนะคะ เราจะมีกิจกรรมให้ทำสลับเปลี่ยนกันไปแทบจะทุกวันเลยค่ะ มีการทำกายภาพบำบัดพื้นฐาน กิจกรรมทำขนม ทำอาหาร วาดภาพ ระบายสี ร้องเพลง และเล่นเกมเพื่อกระตุ้นความจำและพัฒนาสมองค่ะ ซึ่งทางศูนย์ของเรานะคะ จะไม่ใช่แค่ดูแลผู้ป่วยที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เท่านั้นนะคะ เรายังรับดูแลผู้ป่วยที่ติดเตียง ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ใส่สาย เจาะคอ ฟีดอาหาร ผู้ป่วยพักฟื้นหลังการผ่าตัด รวมถึงโรคยอดฮิตของผู้สูงอายุก็คือโรคอัลไซเมอร์ค่ะ ซึ่งโปรแกรมการดูแลการรักษาผู้ป่วย เราจะมีแพทย์ที่คอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลด้านการพยาบาล 24 ชั่วโมง ดูแลเรื่องอาหาร อาหารว่าง ซักรีด และกิจกรรมตลอดทั้งวัน และจะมีการอัปเดตอาการของคนไข้ผ่านแอปพลิเคชัน LINE ในทุกๆวัน ทางศูนย์อนุญาตให้ญาติเข้าเยี่ยมได้ตลอดนะคะ แต่อาจจะรบกวนตรวจ ATK เพื่อความปลอดภัยนิดนึงค่ะ การที่ผู้สูงอายุมาพักที่ศูนย์นะคะ จะทำให้ผู้สูงอายุได้รับกิจกรรมที่เหมาะสม ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด และความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนั้นนะคะ ยังเป็นการฝึกการเข้าสังคม ทำให้ผู้สูงอายุไม่เหงา และยังลดอาการของการเป็นโรคซึมเศร้าได้ด้วยค่ะ ผู้ป่วยที่ติดเตียง ใส่สาย เจาะคอ ฟีด ซักชั่น หรือว่าเป็นแผลนะคะ ทางศูนย์เราก็ยินดีให้บริการอย่างเต็มที่ค่ะ KC Nursing Home นะคะ จะตั้งอยู่ที่หมู่บ้านพัดสอน 1 ค่ะ ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ที่จะไว้วางใจให้เราดูแล สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าเข้าชมสถานที่ได้ก่อนเลยนะคะ KC Nursing Home ยินดีให้บริการค่ะ